เอาอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้ย โอ้ย มาจะเอาแบบนี้จริงเหรอ
ฉันจัดเต็มขนาดเนี้ย ฉันไม่ล้มเลิกง่ายๆหรอก
โอ้มา งั้นก็ เล่นกับแฟนผมเบาๆแล้วกันนะครับ
ถ้าแกไม่ไปฟ้าแม่ค้าส้มตำมาเป็นแฟนฉันก็ไม่ต้องทำแบบนี้หรอก
มา ความรักมันบังคับกันไม่ได้นี่นา
ถ้าเยแม่ค้าส้มตำของแกน่ะ ไม่ผ่านมาตรฐานของฉันแล้วก็ ฉันไม่ให้แกแต่งงานกันแน่ๆ
โอ้โห รับทราบครับมา
ว่าแต่ เยแม่ค้าส้มตำแฟนแกน่ะอยู่ซอยนี้แน่นะ
อืมใช่ครับซอยเนี้ย
เออแล้วชื่ออะไรล่ะ
ชื่อเบบีเอ้ย ชื่อบีครับแม่
เออ ชื่อบีงั้นจะรออะไรล่ะกลับไปได้แล้ว
โหมาทางดุซะแล้ว
ไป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 
ก็ได้ครับ take care นะหมา
จ้ะโอเคจ้ะจ้ะ
take care นะ อืม ไป
อันแม่ค่ะเอาไก่ปิ้งอันนึงเด้อแล้วก็อันเอาตำบักหุ่งกับปูปลาแดกนะถุงหนึ่ง
จ้า
อัน มีหยังอีกล่ะกินหยังดีเนาะ หนูเอาน้ำตกค่ะ
โอ๊ยใจเย็นๆ สั่งอย่างเงี้ยฉันจำไม่ทันหรอก จดมาอยากกินอะไรน่ะ ไปนั่งก่อนปะ
เออทำเป็นนางจุโตะเด้อเขาสั่นน่ะเดี๋ยวต้องมาเอาไปโจ๊ดไปโจ๊ดสูอ่ะไปโจ๊ดหนีหนีหนีโจ๊ดเอา โจ๊ดไม่ให้เขา
เนี่ยเหรอร้านส้มตำแฟนเจ้าฟิล์ม อย่าบอกนะ ว่าผู้หญิงคนนั้นคือบี โอ้ย ไอ้เจ้าฟิล์มเนาะไอ้เจ้าฟิล์มจะหาเมียทั้งทีจะหาให้มันดีกว่านี้ก็ไม่ได้ โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย พี่ทำอะไรเนี่ยไม่เห็นเหรอว่าฉันตำส้มตำอยู่อ่ะ
ทำไม แล้วใครสั่งให้แกไม่จ่ายหนี้ฉันวะ
เบาๆพี่เดี๋ยวลูกค้าก็ได้ยินหนีหมดหรอก เดี๋ยวก่อนจ้ะอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปพี่จ๊ะโหหมดกัน อดขายของเลย
นี่ แล้วจ่ายหนี้ฉันมาด้วย
พี่ก็ฉันบอกพี่แล้วไงว่าฉันยังไม่มีแล้วพี่เล่นไล่ลูกค้าฉันแบบเนี้ยแล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายหนี้พี่
เรื่องของแกเลยวะ แล้วใครแกเบี้ยวหนี้ไม่จ่ายหนี้ฉันวะฮะ
โถพี่ฉันไม่ได้เบี้ยวฉันแค่จ่ายช้าเองอะแล้วพี่เล่นมาทำรุนแรงขนาดเนี้ยเนี่ยมันเครื่องมือทำมาหากินฉันนะพี่
นี่มันหนี้นอกระบบเว้ย มันก็ต้องทวงกันโหดงี้แหละ ใครใช้แกมายืมฉัน
ก็ฉันคิดว่าเราเป็นคนรู้จักกันอีกอย่างฉันก็ไม่ได้ยืมพี่เยอะซะหน่อย
เรื่องเงินน่ะไม่มีคนรู้จักเว้ย มีแต่พี่มดกับไอ้พวกลูกหนี้ เข้าใจไหม ฉันให้เวลาแกอีก3 วันแล้วกันนะ ถ้ามาคราวหน้าไม่ได้อะ ไอ้ร้านกุโลกุโสเนี่ย พัง
นี่แฟนเจ้าฟิล์มติดหนี้นอกระบบด้วยเหรอ โอ้ยตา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 ยแค่นี้ก็ไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นลูกสะใภ้ฉันแล้วโอ้ย เจ้าฟิล์ม หนูจ๊ะ ป้าขอข้าวกินหน่อยได้ไหมป้าไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้ว
โถป้า ป้านี่มาผิดจังหวะจริงๆเลยนะมาตอนที่ฉันอารมณ์ไม่ดีอยู่ด้วย แต่ก็เอาเถอะ ไหนๆก็ไหนๆละลูกค้าก็หนีฉันหมดละไม่ได้ขายของป้าไปนั่งรอก่อนป้าเดี๋ยวฉันเอาของกินไปให้
ขอบใจมากจ้ะ
อ่ะป้าถ้าไม่อิ่มบอกนะเดี๋ยวฉันเอามาเพิ่มให้
จ้ะ
ว่าแต่ ป้าไม่ใช่คนเร่ร่อนแถวนี้นี่
ป้ามาไกลจ้า ว่าแต่หนูเป็นอะไรเหรอเห็นหนูบอกว่าอารมณ์ไม่ดีอ่ะ
อ๋อ ก็โดนทวงหนี้เนี่ยสิป้า ฉันผิดเองแหละที่ไปกู้หนี้นอกระบบมาเลยโดนพี่มดทวงโหดไปหน่อยเล่นเอาซะลูกค้าหนีไม่เข้าร้านเลย
แล้วทำไมหนูไม่ใช้หนี้เขาล่ะ
ถ้าฉันมีฉันก็ใช้ไปแล้วล่ะป้า แต่ลำพังขายส้มตำอ่ะกำไรนิดเดียวจะไปพอใช้หนี้อะไร คันจะขายแพงก็สงสารลูกค้า กลัวลูกค้าจะซื้อไม่ไหว ยิ่งช่วงเนี้ยคนยิ่งลำบากกันเยอะอยู่ด้วย จะให้ฉันค้ากำไรเกินควรเอาเปรียบลูกค้าเพื่อหวังรวยทางลัดฉันก็ไม่กล้าทำหรอกจ้ะ
อืม แล้วหนูไม่มีคนช่วยเหรอ แล้วหนูมีแฟนแล้วไหม
มีสิจ๊ะป้าแฟนอะแฟนหนูเขารวยมากด้วยนะ แต่หนูก็ไม่เคยขอเงินเขาหรอกนะจ๊ะหนูไม่อยากให้เขาคิดว่าหนูคบเขาเพราะเงินอะ อ้าวป้ารีบกินเถอะหนูต้องไปทำธุระต่อ
ทำธุระอะไรเหรอจ๊ะหนู
ธุระแถวนี้แหละป้าถ้าป้าอยากรู้ป้าจะตามไปดูก็ได้นะ
จ้ะจ้ะ นี่หนู เราจะไปไหนกันจ๊ะ
เดี๋ยวป้าก็รู้ พี่จ๊ะ พี่จ๊ะข้าวจ้ะพี่
โอ้นางบีมาแล้วโอ้ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ข้าวจ้ะพี่
ครับ
นางบีนางบีนางบี พี่ ของพี่อ่ะเอาไป2 กล่องเลยนะจ๊ะ กินเยอะๆนะจ๊ะจะได้มีน้ำนมให้ลูกกิน
ธุระของหนูก็เอาข้าวมาแจกคนจรจัดหรอกเหรอ
ใช่จ้ะป้า คนพวกเนี้ยเขาน่าสงสารนะป้า ข้าวก็ไม่มีกิน บ้านก็ไม่มี หน่วยงานไหนก็ไม่มีมาช่วยเลย ลำพังตัวหนูเองก็ไม่ค่อยมีเงิน ก็เลยต้องไปกู้หนี้นอกระบบ เพื่อมาเป็นทุนซื้อข้าวให้คนจรจัดกินเนี่ยละจ้ะ
ที่แท้ หนูก็ไปกู้หนี้นอกระบบเพื่อเอามาเลี้ยงคนจรจัดนี่เอง
ใช่จ้ะป้า ถ้าหนูไม่ช่วย แล้วใครจะช่วยล่ะ ป้าข้างหน้ายังมีคนเร่ร่อนอยู่อีก เขาคงรอข้าวจากหนูแน่ๆ
ขอบคุณครับ
อ้าวป้า วันนี้มาสักค่ำเชียร์ เดี๋ยวป้าไปนั่งรอก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันเก็บของเสร็จแล้วฉันจะเอากับข้าวไปให้ พี่มด
ครบกำหนดแล้ว จ่ายหนี้มา
คือว่าพี่
<laughs> ฉันกะแล้ว ว่าแกต้องไม่มีจ่าย แต่ฉันบอกแกแล้วใช่ไหม ถ้าวันนี้ไม่มีจ่ายอ่ะ ฉันน่ะ จะพังร้านแก
พี่ใจเย็นๆก่อนนะคุยกันก่อน
ไม่คงไม่คุยแล้วเว้ย คุยมาหลายทีแล้ว วันนี้ มันต้องใช้กำลังแล้ว
หยุดนะ แม่หนูคนนี้เป็นหนี้แกเท่าไหร่
<laughs> ป้า ถามยังมีปัญญาจ่ายแทนงั้นน่ะ หาปัญญาซื้อข้าวเองกินก่อนดีไหม
ฉันถามว่าเท่าไหร่
50,000 ดอกอีก 2,500 มีปัญญาไหม
50,000 ดอก 2,500
ใช่
25,000 50,000 1,000 2,000 2,500 เอาเงินไป 52,500 ฉันใช้หนี้แทนแม่หนูนะ ทีนี้ก็หมดปัญหาแล้วนะ
ป้าไปเอาเงินเยอะขนาดนี้มาจากไหนจ๊ะ
เงินของป้าเอง เอาเป็นว่าป้าจ่ายค่าข้าวหนูที่ป้ามากินทุกวันก็แล้วกัน ได้เงินแล้วก็ไปสิ
เออ
ป้า เงินเยอะขนาดนั้นน่ะ ป้าต้องใช้เวลาเก็บทั้งชีวิตแน่ๆ ป้าเอามาใช้หนี้ฉันทำไม
เงินแค่เนี้ยสำหรับป้านะจิ๊บจิ๊บ
หมายความว่ายังไงอะป้า
ก็หมายความว่า ป้ามีเยอะกว่านี้ เป็นหมื่นเป็นแสนเท่าไงล่ะ
นี่ป้าพูดอะไรของป้าเนี่ยป้าเป็นใครกันแน่คะ
เป็นแม่เราเองอะ
ฟิล์ม
มา
นี่หมายความว่าป้าเป็นแม่ของฟิล์มเหรอคะ
ใช่ ฉันเป็นแม่ของตาฟิล์ม ที่ฉันต้องทำแบบเนี้ยก็เพราะฉันจะต้องมาพิสูจน์ว่าแฟนของลูกชายฉันน่ะเป็นคนดีมีคุณสมบัติพอที่จะเป็นลูกสะใภ้ฉันหรือเปล่า
สะใภ้ นี่ป้าหมายความว่ายังไงอะคะ
ก็ <laughs> เอาเป็น ทำให้ทุกอย่างเป็นทางการแล้วกันเนาะ นะมานะ แป๊บนึง
มาช่วย
โอเค
ฟิล์มนี่คุณทำอะไรคะเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้ บี แต่งงานกับเรานะ นี่แม่ไฟเขียวให้เราสองคนแล้วนะ
ฟิล์ม
รีบตอบตกลงสิ ขืนชักช้า เดี๋ยวฉันเปลี่ยนใจนะ
แต่งค่ะแต่ง
มา
หนูต้องขอบคุณคุณป้ามากๆเลยนะคะ ทั้งๆที่คุณป้าก็รู้ว่าหนูเป็นแค่แม่ค้าส้มตำ แต่ป้าก็ยังยอมยกลูกชายป้าให้กับหนู
ใครบอกว่าฉันยอมยกลูกชายให้เธอ
อ้าว
เธอต่างหาก ที่ต้องมาเป็นลูกสาวฉัน อีกคนหนึ่ง และต่อไปเนี้ย ก็ต้องเรียกฉันว่าแม่ เข้าใจไหม
ค่ะคุณแม่
Thank you นะมา
แม่เข้าใจแล้วแหละ ว่าทำไมแกรักผู้หญิงคนนี้ เพราะแม่ได้สัมผัสด้วยตัวเอง ผู้หญิงคนนี้เป็นคนดีจริงๆ
ใช่นะ ไม่ใช่ดีธรรมดานะ ดีดี ขอบคุณครับ
ตั้มคุณนั่นเองอะฉันไม่คิดว่าวันนี้คุณจะกลับมาไวขนาดนี้
โอเล่ ผู้ชายคนเมื่อกี้ใครอ่ะ
คนไหนคะ ไม่มีใครนะคะ คุณตาฝาดไปหรือเปล่า แล้วนี่ คุณจะเข้าไปทำอะไรข้างในอะคะ
อ้าว นี่มันบ้านผมนะ ผมก็จะเข้าไปในบ้านผมสิ
คุณอย่าเพิ่งเข้าไปได้ไหมคะ ฉันยังให้คุณเข้าไปตอนนี้ไม่ได้อะค่ะ
นี่คุณซ่อนอะไรไว้ข้างใน
เออเปล่าๆค่ะ ไม่ได้ซ่อนอะไรไว้เลยนะคะ แต่ก็คงจะมีแหละ เดี๋ยว คุณช่วยไปเดินเล่นที่สวนสักแป๊บหนึ่งได้ไหมคะแล้วค่อยกลับมา ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวฉันโทรหานะคะ
คุณจะบ้าหรือไง ให้ผมเข้าไปข้างในเถอะนะ
ตั้มคะคุณใจเย็นก่อนสิคะ
คุณจะให้ผมใจเย็นได้ไง ผมกลัวที่จะเสียคุณไปนะผมรักคุณมากนะคุณรู้เปล่า
ตั้มคะถ้าคุณรักฉันน่ะคุณก็ต้องเชื่อใจฉันสิคะ
คุณต้องให้ผมเข้าไป ไอ้ผู้ชายคนเมื่อกี้มันอยู่ไหน
ฉันบอกแล้วไงว่าไม่มีผู้ชายไหนนั้นแหละคุณรอฉันก่อนสิคะคุณฟังฉันก่อนสิคะตั้ม
มันอยู่ไหน
ใจเย็นสิคะตั้ม รอฉันก่อนสิคะคุณฟังฉันก่อน
มันอยู่ไหน
ตั้มคะ นี่คุณไม่เชื่อฉันเหรอคะ ฉันบอกแล้วไงว่าไม่มีผู้ชายไหนนั้นแหละ
ผมไม่เชื่อคุณหรอกนะ ผมไม่อยู่บ้านแค่ไม่กี่วันน่ะนี่คุณเอาผู้ชายมานอนบ้านด้วยแล้วเหรอเนี่ย
โอ๊ยตั้มคะมันจะไปกันใหญ่แล้วเนี่ย คุณช่วยใจเย็นๆหน่อยได้ไหมคะ
ตอนนี้ผมใจเย็นแล้ว แต่ผมจะไปเอาไอ้ผู้ชายคนที่คุณซ่อนอยู่ออกมา เฮ้ยฉันรู้นะว่าแกอยู่ในนั้นออกมาเดี๋ยวนี้
ฉันบอกแล้วไงว่าไม่มีใครอยู่ในนั้นทั้งนั้นแหละนี่คุณเริ่มจะไปกันใหญ่แล้วนะ
ถ้าแกไม่ออกมาฉันจะพังประตูเข้าไปเดี๋ยวนี้
โอ๊ยพอเถอะตั้มนี่คุณเริ่มจะไร้สาระแล้วนะ
คุณนั่นแหละที่ไร้สาระ คอยดูนะผมจะทำอะไรให้คุณดูอย่าง
นี่คุณจะทำอะไรอ่ะ คุณจะโทรหาใคร อ้าวลูกปัด เธอมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
สวัสดีค่ะพี่โอเล่ พี่สาวคนสวย
ตั้มคะ นี่มันอะไรกันนะคะ
ผมกำลังจะบอกความจริงเกี่ยวกับความลับที่ผมเก็บซ่อนไว้อยู่นะสิ
พี่ตั้มคะ แน่ใจเหรอคะ ว่าจะเล่าให้พี่โอเล่ฟังตอนนี้
เล่าอะไร นี่เธอสองคนหมายถึงเรื่องอะไรกัน
มันเป็นเรื่องที่ผมกับลูกปัดอยากจะบอกคุณมานานแล้วสิ
ไม่อะ ไม่จริงใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันเป็นแบบที่พี่คิด
ในเมื่อคุณนอกใจผมเหมือนกัน ผมก็ต้องบอกความจริงให้คุณรู้เหมือนกัน
พี่นี่กล้านอกใจแฟนด้วยเหรอคะ ไม่อยากจะเชื่อเลย
ก็ใช่นะสิ มานี่คุณตามผมมา พี่สาวคุณแอบซ่อนคนรักไว้ในห้องนี้สิ
พี่นี่ใช่ย่อยเหมือนกันนะคะเนี่ย
โอเล่ ผมขอเตือนคุณเลยนะว่าอย่าแตะต้องลูกปัดอีก
ช่างมันเถอะค่ะ พี่ตั้มคะ ทำไมพี่ไม่บอกความจริงเขาไปล่ะ ว่าพี่ไปที่ไหนมา
ผมจะบอกให้นะ ที่ผมบอกว่าผมไปทำงานที่ต่างจังหวัดกับบริษัทอะ ที่จริงอะ ผมไปหาน้องสาวคุณมาต่างหาก
เป็นอะไรเหรอคะ ถึงกับพูดไม่ออกเลยเหรอ
ฉันขยะแขยงพวกเธอที่สุด
คุณแม่
แม่
ฉันไม่เคยคิดเลยนะ ว่าฉันจะมาเจอเรื่องเลวร้ายแบบที่พวกเธอทำแบบนี้มาก่อนเลย
แม่ มันไม่ใช่แบบนั้นแบบที่แม่คิดนะ
ใช่ มันใช่อย่างที่แม่คิดนั่นแหละ ส่วนแกเนี่ยตั้ม แกเป็นผู้ชายที่เลวที่สุดอย่างที่ฉันเคยเจอมาเลย แกกล้าทำกับลูกสาวฉันทั้งสวยและแสนดีอย่างนี้ได้ยังไง
คุณแม่คือคนที่อยู่หลังประตูบานนี้มาโดยตลอดแล้วครับ
ก็ใช่น่ะสิ ฉันไม่คิดเลยว่าแกจะทำเรื่องแบบนี้ได้ลง แกสมควรแล้วที่จะได้รับผลกรรมที่แกทำและนับจากนี้ไปอ่ะแกไม่ต้องมาให้ฉันกับลูกสาวฉันเห็นหน้าอีกต่อไปเลยนะ ส่วนแกยายลูกปัด ฉันไม่เคยสอนให้แกทำเรื่องน่าเกลียดแบบนี้มาก่อน สิ่งที่แกทำกับพี่สาวของแกน่ะเป็นเรื่องที่รับไม่ได้ แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่อีกต่อไป
แม่ อย่าพูดแบบนี้สิ
ไปกันเถอะลูกให้สองคนเนี่ยเขารับโทษในสิ่งที่เขาทำกันเถอะ
เดี๋ยวครับแม่ แล้วแม่กับโอเล่ทำอะไรไว้ในห้องครับ
สิ่งที่ฉันทำกับโอเล่ ฉันจะให้แกรู้สึกเสียดายและสำนึกผิดมากกว่าเดิมในสิ่งที่แกทำลงไป ส่วนยายลูกปัด ตามฉันมาทางนี้เรามีเรื่องต้องคุยกัน
แม่
ตั้มคะ ถ้าคุณรักฉันน่ะ คุณก็ต้องเชื่อใจฉันสิคะ
ไอ้ผู้ชายคนเมื่อกี้มันอยู่ไหน
ฉันบอกแล้วไงว่าไม่มีผู้ชายไหนนั้นแหละ คุณรอฉันก่อนสิคะ คุณฟังฉันก่อนสิคะตั้ม
ผมกำลังจะบอกความจริงเกี่ยวกับความลับที่ผมเก็บซ่อนไว้อยู่นะสิ
นี่เธอสองคนหมายถึงเรื่องอะไรกัน
มันเป็นเรื่องที่ผมกับลูกปัดอยากจะบอกคุณมานานแล้วสิ
ไม่อะ ไม่จริงใช่ไหม
ผมจะบอกให้นะ ที่ผมบอกว่าผมไปทำงานที่ต่างจังหวัดกับบริษัทอะ ที่จริงอะ ผมไปหาน้องสาวคุณมาต่างหาก
เป็นอะไรเหรอคะ ถึงกับพูดไม่ออกเลยเหรอ
ฉันขยะแขยงพวกเธอที่สุด